สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามนะครับ ตอบคำถามที่ถามเข้ามานะครับว่า <coughs> รีดผ้าลินินทำไมมันไม่เรียบ ต้องถามเพื่อนๆก่อนว่า เพื่อนๆใช้เตารีดแบบไหน ใช้โต๊ะแบบไหน ใช้น้ำยาอะไร วันนี้เราก็จะมาบอกนะครับ กับแนะนำโต๊ะรีดผ้า การทำโต๊ะรีดผ้า ต้องทำแบบไหนขนาดไหนนะครับ วันนี้เราจะมาตอบนะครับ ของเพื่อนๆที่ถามเข้ามา ผ้าลินินนะครับ ต้องใช้น้ำยาอัดกลีบยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ผสมน้ำ 50-50 ครึ่งต่อครึ่ง รีดผ้าลินิน จะต้องเป็นเตารีดแบบหนักๆหน่อยครับ มันถึงจะเรียบ เตารีดเล็กๆมันไม่ค่อยเรียบ เตารีดไอน้ำเวลารีดไปแล้วมันจะคืนตัวครับ คือต้องใช้แบบเตารีดด้าน เตารีดด้าน เตารีดเปลือยนะครับ ผ้าลินินโดยส่วนมาก จะใช้แบบนี้ครับ ในสูตรของเฮาเด้อ ดูกัน อันนี้ก็คล้ายๆผ้าลินินครับ ที่รีดอยู่นี่ก็คล้ายๆกัน ใช้น้ำยาอัดกลีบ ผสมน้ำครึ่งต่อครึ่ง 50-50 รีดใจเย็นๆ ผ้าลินินผ้าเรียบยาก ต้องใจเย็นครับ ในการรีด ใช้น้ำยาอัดกลีบครับ อย่างเดียวครับ น้ำยารีดเรียบธรรมดามันเอาไม่อยู่ ต้องใช้แบบอัดกลีบครับ โต๊ะรีดผ้าก็ต้องเป็นโต๊ะแบบกว้างๆหน่อย คือรีด ตรงนี้ก็สอดเกรีดเข้าไปนะครับ สอดเกรีดเข้าไป ถามว่าโต๊ะรีดผ้าต้องเท่าไหร่ ความกว้างของโต๊ะรีดผ้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 75 เซนติเมตรนะครับ มันจะพอดีกับผ้าที่ใช้หุ้ม ผ้าที่ใช้หุ้มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะพอดีกัน ความกว้างของมันมันก็จะพอดีกับโต๊ะนะครับ ความยาว 2 เมตร ความสูงก็แล้วแต่เพื่อนๆ นะครับ ว่าจะเอาขนาดไหน ขนาดไหนถึงจะพอดีกับตัวเอง เวลารีดความสูงมัน คนเราสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนก็ไปทำ ส่วนข้างในของตัวนี้คืออะไร คือฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำที่เขาหุ้มเบาะรถยนต์นะ มาปูทับชั้นหนึ่ง แล้วก็ผ้าห่มบางๆ อีกชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง สุดท้ายก็จะเป็นผ้าฝ้ายด้ายดิบที่เห็นอยู่นี่แหละครับ มันก็จะเป็นโต๊ะรีดผ้าแล้ว ไม่แข็งแล้วก็ไม่นุ่มเกิน มันก็พอดีรีด รีดเรียบ ร้านดั้งเดิมอ่ะ เขาจะทำแบบนี้ มันไม่ใช่แบบเป็นโต๊ะไฟฟ้าโต๊ะดูดที่เขาว่าทำกันนะครับ เป็นโต๊ะธรรมดา เวลารีดก็จะเรียบ มันก็จะไม่แข็งเกินไป การรีดของเราเด้อ เพื่อนๆ ดูไปนะครับ การรีดใจเย็นๆ วันนี้ช่างดิ่งจะบอกอธิบายผ้าลินินนะครับ ช่างดิ่ง ผ้าลินินใช้น้ำยาแบบไหน โดยส่วนมากแล้วทางร้านจะใช้แบบอัดจีบนะครับ จะเน้นที่อัดจีบ เพราะว่ามันจะอยู่ เวลารีดผ้าแล้วมันจะเรียบเร็ว แล้วก็อยู่ตัวนานนะครับ ไม่คืนตัว มันก็แล้วแต่เพื่อนๆ นะครับ ที่ชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ แต่ของเราจะทำแบบนี้เด้อ การรีดผ้า รีดยังไงให้ลูกค้าติดใจ รีดยังไงให้แปลกกว่าร้านอื่น ต้องมีข้อแปลก ต้องมีวิธีแปลกกว่าร้านอื่นครับ พลิกกลับด้านครับ ถ้ามีโต๊ะยกกว้างๆ แบบนี้ก็จะง่ายหน่อย สะดวกหน่อยครับ ไม่ต้องขึ้นเกเยอะ วางลงบนโต๊ะแล้วก็ฉีดน้ำยาเลย น้ำยาลงไปให้ทั่วครับ รีดเสื้อแบบนี้ เสื้อแบบนี้จะซักยากหน่อยครับ แบบนี้ ข้างบนเป็นสีขาวและข้างล่างเป็นสีคราม โดยส่วนมากแล้วมันจะมีโอกาสกินกัน กินสี สีกินกันเยอะ เอาตามตรงก็คือต้องซักมือครับตัวนี้ ซักมือ ซักพิเศษ ซักเดี่ยวๆ ต่างหากเลย มันก็จะเสียเวลาทางร้านครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจะไปซักรวมกับตัวอื่นไม่ได้ครับ ผ้าครามแบบนี้ ต้องซักแยกเดี่ยวครับ ครับ เรียบร้อยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ